สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพนะคะ เรามาเรียนรู้ เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับงานอาชีพนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย
ในวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้กันเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาชีพนั่นเองนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเด็กๆเราจะเป็นหน่วยใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือหน่วยที่ 6 นะคะ ซึ่งมีชื่อหน่วยว่าสานฝันนะคะ เด็กๆ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับอาชีพนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ เด็กๆ แต่ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆนั้นเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ พร้อมกับจดวันที่วันนี้นะคะ แล้วก็จดบันทึกในสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปนั่นเองค่ะ
สำหรับจุดประสงค์ของเราในวันนี้นะคะ เด็กๆจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อค่ะ เราไปดูในส่วนของข้อที่ 1 กันเลยค่ะสำหรับข้อที่ 1 นะคะ ยกตัวอย่างประเภทของอาชีพได้ ข้อที่ 2 เขียนความหมายและประเภทของอาชีพได้ และข้อที่ 3 นะคะ เห็นความสำคัญของอาชีพค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กับครูแอร์และครูฝ้ายในชั่วโมงนี้ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับต่อไปนั้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอะไรคะไปดูกันสิคะ ก็คือคำถามนั่นเองนะคะ ซึ่งคำถามที่คุณครูได้นำมาฝากในวันนี้นะคะ เป็นคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดคือการประกอบอาชีพนะคะ ข้อใดคือการประกอบอาชีพนะคะ ข้อที่1ค่ะ ปลูกผักขาย ข้อที่2นะคะ ปลูกผักรับประทานเอง ข้อที่3ค่ะ รับจ้างเย็บผ้าข้อที่4นะคะ ประกอบอาหารจำหน่าย ข้อที่5ค่ะ ออกกำลังกายในสวนค่ะ ตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆนั้นลองดูสิคะว่าข้อใดคือการประกอบอาชีพค่ะ โอ้โห เด็กๆตอบกันมาแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะครูฝ้าย
เอาละค่ะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่เฉลยกันเลยว่าจะตรงกับของเด็กๆหรือไม่ค่ะ นี่ค่ะสำหรับเฉลยของเรานะคะ เรามาดูสิคะว่าการปลูกผักขายนั้นเป็นอาชีพหรือไม่
ปลูกผักขายเป็นอาชีพค่ะครูฝ้าย
ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อนี้ค่ะ ปลูกผักรับประทานเอง เป็นอาชีพหรือไม่
ไม่เป็นอาชีพค่ะ
แสดงว่าผิดนะคะ ต่อไปค่ะ รับจ้างเย็บผ้านะคะ เป็นอาชีพหรือไม่
รับจ้างเป็นอาชีพค่ะครูฝ้าย
ถูกต้องนะคะ แสดงว่าถูกค่ะ ต่อไปค่ะ ประกอบอาหารจำหน่ายเป็นอาชีพใช่หรือไม่คะเด็ก
คำว่าจำหน่ายนะคะเป็นอาชีพแน่นอนค่ะครูฝ้าย
ๆถูกต้องเลยค่ะ จึงถูกนะคะ ข้อนี้ค่ะ และไปดูข้อสุดท้ายค่ะ ออกกำลังกายในสวนข้อนี้เป็นอาชีพใช่หรือไม่
ไม่ใช่อาชีพค่ะครูฝ้าย
ข้อนี้แสดงว่าผิดนะคะ ฉะนั้นข้อที่ถูกนะคะ ปลูกผักขายถูกต้องนะคะ รับจ้างเย็บผ้าถูกต้องค่ะ และการประกอบอาหารจำหน่ายนะคะ ถูกต้องนั่นเองค่ะสำหรับต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาดูในส่วนของความหมายของคำว่าอาชีพกันบ้างนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าอาชีพหมายถึงอะไรคะ พอจะตอบคุณครูได้ไหมคะ ตอนนี้นะคะให้เด็กๆนั้นยกมือขึ้นตอบเลยค่ะ ยกมือขึ้นมานะคะ คนที่ตอบแล้วสามารถตอบได้กับคุณครูที่อยู่ปลายทางได้เลยนะคะ มีผู้กล้าของเราแล้วค่ะ ยกมือตอบกันมาแล้วนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆบอกว่านะคะ การทำอาชีพก็คือเป็นการประกอบอาชีพอย่างหนึ่งหรือกิจกรรมอย่างหนึ่งนั่นเองใช่ไหมคะ เอาเลยค่ะ เรามาดูว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถูกต้องนะคะ เป็นการที่เราเนี่ยทำงานนะคะทำกิจกรรมประกอบอาชีพที่ไม่เป็นโทษแก่สังคมนะคะ และก็ยังเป็นงานที่สุจริตด้วยนะคะคำว่าสุจริตคือดีนะคะ เป็นการซื่อตรงไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดต่อวิชาชีพนั่นเองค่ะ และก็มีรายได้ตอบแทนด้วยนะคะ โดยอาศัยแรงงาน ความรู้ ทักษะ อุปกรณ์ เครื่องมือวิธีการนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นี่ก็คือความหมายของคำว่าอาชีพนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งตรงกับเด็กๆเลยใช่ไหมคะ โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะ มาปรบมือให้กับเด็กๆหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ สุดยอดค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
สำหรับต่อไปนะคะเมื่อเด็กๆได้รู้จักความหมายกันไปแล้วนะคะสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือประเภทนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะอาชีพที่เราจะเรียนนั้นมีทั้งหมดกี่ประเภทแล้วมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับประเภทที่1นะคะครูฝ้าย ก็คืออาชีพอิสระค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ประเภทที่2นะคะก็คืออาชีพรับจ้างค่ะ 3 อาชีพรับราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ รวมทั้งรัฐวิสาหกิจค่ะ 4 อาชีพเกษตรกรรม 5 อาชีพงานฝีมือ 6 อาชีพอุตสาหกรรม และ 7 อาชีพพาณิชยกรรมค่ะ ทั้งหมดที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 ประเภทนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ สำหรับต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาที่ประเภทแรกกันเลยนะคะประเภทแรกก็คืออาชีพอะไรนะคะ อาชีพอิสระนั่นเองนะคะ คำว่าอิสระของเด็กๆนะคะเด็กๆคิดแบบคุณครูหรือเปล่าคะ แสดงว่าอาชีพอิสระนี้นะคะเราต้องเป็นงานที่เราเน้นเป็นนายตัวเองใช่ไหมคะเราเป็นเจ้าของเองทั้งหมดใช่ไหมคะเรามาดูว่าใช่หรือไม่ค่ะ ถูกต้องนะคะเป็นอาชีพที่เราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการเองนะคะเราสามารถที่จะลงทุนลงแรงและบริหารจัดการกิจการด้วยตนเองนะคะโดยที่เราอาศัยปัจจัยการผลิตนะคะ เด็กๆทราบกันดีว่าปัจจัยการผลิตนั้นได้แก่อะไรใช่ไหมคะ เด็กๆบอกว่าได้แก่ที่ดินทุนแรงงานนะคะและก็ตัวของผู้ประกอบการนั่นเองใช่ไหมคะเหล่านี้นะคะก็คือปัจจัยการผลิตนะคะแสดงว่าผู้ที่จะประกอบอาชีพอิสระเนี้ยจะต้องเป็นผู้ที่ลงทุนได้เองนั่นเองนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะครูฝ้าย
ค่ะ เอาละค่ะเรามาดูในส่วนของคำว่าอิสระหรืออาชีพอิสระนั่นเองนะคะสามารถที่จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะก็คืออาชีพด้านการผลิตนะคะก็คือเป็นผู้ผลิตนั่นเองนะคะกับอีกอย่างหนึ่งก็คืออาชีพด้านการบริการนะคะ สำหรับอาชีพด้านการผลิตนะคะเป็นการที่เราเนี่ยแปรรูปผลผลิตเป็นสินค้านะคะนำไปจำหน่ายในท้องตลาดเป็นการขายปลีกหรือจะเป็นขายส่งนะคะเช่นอาหารไทยขนมไทยผักผลไม้เป็นต้นค่ะ นี่ค่ะและนี่ก็คือเป็นผู้ประกอบการนะคะในหนึ่งอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพอะไรนะคะเด็กๆคือเขาเนี่ยกำลังจะ คล้ายกับการชงกาแฟนะคะชงเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนะคะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเจ้าของร้านกาแฟถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เจ้าของร้านกาแฟค่ะ
ต่อไปกันบ้างค่ะเด็กๆ
ดูจากภาพแล้วนะคะครูฝ้ายเด็กๆนั้นตอบได้เลยค่ะ ก็คือน่าจะเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้านะคะ สังเกตนะคะจะมีเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีเครื่องแต่งกายด้วยค่ะ มีรองเท้านะคะ มีกระเป๋ามีต่างหูต่างๆนะคะ ใช่หรือเปล่าคะครูฝ้าย
ใช่เลยค่ะก็คือเจ้าของร้านเสื้อผ้านั่นเองนะคะรับตัดเสื้อผ้าให้ตรงกับสรีระของผู้สวมใส่นะคะและก็สีสันที่สวยงามด้วยใช่ไหมคะรวมไปถึงเครื่องแต่งกายต่างๆนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปกันบ้างค่ะเด็กๆอันนี้เลยค่ะเห็นสวยๆงามๆตรงนี้นะคะที่มีดอกสีต่างๆใช่ไหมคะสีแดงชมพูพวกนี้นะคะหรือจะเป็นสีเขียวนะคะแน่นอนว่าอันนี้ต้องเป็นเจ้าของร้าน
ดอกไม้ค่ะ
ถูกต้องนะคะเด็กๆเห็นไหมคะงดงามทีเดียวเลยนะคะ มาทางด้านนี้กันบ้างค่ะ
โอ้โหดูจากภาพแล้วนะคะน่าจะเป็นการแช่แข็งอาหารทะเลนะคะครูฝ้ายอันนี้น่าจะเป็นปลาแซลมอนค่ะถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องนะคะแสดงว่าในข้อนี้นะคะก็คือเจ้าของร้านอาหารทะเลนั่นเองนะคะอาจจะเป็นทั้งรับมานะคะหรือผลิตเพื่อจำหน่ายเองหรือเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเองนั่นเองนะคะ
ค่ะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นปลาอย่างเดียวนะคะรวมไปถึงกุ้งหอยปูต่างๆด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะต่อไปนะคะเรามาดูประเภทที่2กันบ้างที่เป็นอาชีพอิสระนะคะด้านนี้จะเป็นด้านของการให้บริการนั่นเองนะคะโดยที่การให้บริการแสดงว่าเราเนี่ยอาจจะลงแรงนะคะลงมือลงแรงนะคะโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะนั่นเองนะคะเราบริการด้วยใจรักของเรานั่นเองนะคะเช่น
ให้บริการ ค่ะ
เราจะเป็นในส่วนของอาชีพนี้นะคะจะเป็นอาชีพที่เสี่ยงน้อยนั่นเองนะคะแล้วก็มีการลงทุนต่ำเช่นบริการนวดแผนไทยบริการซักรีดเสื้อผ้านะคะการทำนายโชคชะตาช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอื่นๆนะคะ โดยไม่ต้องใช้การลงทุนมากเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ซึ่งไปดูสิคะว่ามีในส่วนของอาชีพอะไรบ้างนะคะสำหรับภาพนี้นะคะเป็นการนวดนะคะแสดงว่านี่ก็คือบริการในส่วนของการนวดแผนไทยนะคะจริงๆแล้วการนวดก็มีหลากหลายศาสตร์ด้วยกันใช่ไหมคะทั้งแผนไทยหรือจะเป็นแบบสมัยใหม่นะคะก็มีความแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าอาชีพนี้ครูฝ้ายจะต้องมีความชำนาญเป็นอย่างมากนะคะถ้าเกิดว่าไม่ชำนาญเราอาจจะไปนวดลูกค้าก็อาจจะทำให้ปวดเมื่อยมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะต้องมีทั้งศาสตร์แล้วก็มีทั้งวิชาความรู้ทักษะนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปค่ะเรามาอีกอาชีพหนึ่งเลยค่ะก็เป็นอาชีพบริการนะคะ
โอ้โหดูจากภาพแล้วนะคะครูแอร์สังเกตเห็นเตารีดนะคะมีเสื้อผ้าที่แขวนไว้นะคะน่าจะเป็นการบริการเกี่ยวกับซักอบรีดค่ะครูฝ้าย
ใช่หรือไม่มาดูเลยค่ะใช่นะคะเป็นบริการซักรีดนั่นเองนะคะเมื่อไหร่ที่บางครั้งอาจจะแบบเข้าไปที่ร้านใช่ไหมคะไปเพื่อจ้างเขานะคะในการซักรีดเสื้อผ้าของเราที่สวมใส่บางทียับใช่ไหมคะแล้วก็เป็นรอยต่างๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะเราอาจจะไม่มีเวลาค่ะครูฝ้ายเราก็สามารถที่จะ
ดูไม่สะอาดตา ไม่เป็นระเบียบ
ใช้บริการสิ่งนี้ได้นะคะ
ถูกต้องนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆใช่ไหมคะแล้วก็รีดไม่ทันไม่มีเวลาเวลาน้อยนะคะอาจจะใช้เวลาไปกับการทำงานใช่ไหมคะก็บริการซักรีดนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะเราก็จะมาอีกส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะอันนี้คือการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรียกว่า
แอร์ค่ะ
แอร์ใช่ไหมคะ ซึ่งก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่ต้องใช้วิชาความรู้ในการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะและเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีเยอะแยะมากมายนะคะเด็กๆไม่ใช่เฉพาะแอร์อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญค่ะอาชีพนี้นะคะเด็กๆควรที่จะระมัดระวังใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราทำงานพลาดไปนะคะเด็กๆก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้นะคะ
ถูกต้องค่ะ มาที่ต่อไปกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบริการเสริมสวยนะคะใครชอบความสวยงามนะคะใครชอบแต่งตัวนะคะก็สามารถที่จะฝึกอาชีพนะคะในการเป็นช่างเสริมสวยได้นะคะใครชอบการตัดผมการทาเล็บใช่ไหมคะก็ได้นะคะก็เป็นบริการอีกบริการหนึ่งนั่นเองนะคะ
เสริมสวย ค่ะ
ต่อไปกันบ้างค่ะอันนี้ค่ะเมื่อมีของสุภาพสตรีแล้วต้องมีสุภาพบุรุษด้วยนะคะก็คือ บริการตัดผมชายนะคะเข้ามา มีส่วนในของการบริการด้วยเช่นกันนะคะ ก็ออกแบบทรงผมที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะเด็ก
ใช่ค่ะ ซึ่งสมัยนี้นะคะครูฝ้ายการตัดผมชายนั้นก็จะมีการออกแบบหลากที่หลากหลายใช่ไหมคะบางคนก็มีลายด้วยค่ะบนหัวอาจจะเป็นลายรูปที่เราสนใจนะคะก็สามารถที่จะป่รึกษาแล้วก็คุยกับช่างได้ค่ะ
ๆถูกต้องค่ะ ใช ถูกต้องนะคะ
ต่อไปมีอะไรอีกคะ
ต่อไปค่ะเรามาที่ประเภทที่2กันแล้วนะคะเมื่อสักครู่เป็นอาชีพอิสระใช่ไหมคะประเภทที่2คืออาชีพรับจ้างนะคะ
รับจ้าง
อาชีพรับจ้างนี้นะคะเด่นๆเลยค่ะเด็กๆเราเนี่ยไปเป็นลูกจ้างให้กับเขานั่นเองนะคะโดยที่เราไม่ได้เป็นนายจ้างนะคะเราเป็นลูกจ้างให้กับเขาเราจะมีนายจ้างอีกคนหนึ่งนั่นเองนะคะ
ค่ะ แต่ว่านักเรียนปลายทางก็น่าจะเคยทำอาชีพนี้เหมือนกันนะคะในช่วงวันหยุดหรือว่าปิดเทอมค่ะครูฝ้าย
ใช่ค่ะเด็กๆอาจจะไปเขาเรียกว่าไปรับงานใช่ไหมคะช่วงปิดเทอมนั่นเองนะคะตามร้านอาหารต่างๆก็ได้เช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถูกต้องนะคะเอาละค่ะในอาชีพนี้นะคะโดยที่ปกติแล้วเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของค่าตอบแทนนะคะอาจจะเป็นค่าจ้างทั้งรายเดือนและก็รายวันนะคะหรือได้
ค่ะ
ตามลักษณะของเนื้องานนั่นเองนะคะเด็กๆ ซึ่งนะคะก็จะมีในส่วนของอาชีพลูกจ้างโรงงานทอผ้านะคะได้ทั้งทอผ้าเย็บผ้านะคะ ทำเกี่ยวกับผ้านั่นเองนะคะ
ต่อไปนะคะสังเกตรูปภาพนะคะเด็กๆอาชีพนี้ก็คือลูกจ้างโรงงานนะคะเป็นโรงงานผลไม้แปรรูปนั่นเองค่ะซึ่งอาชีพนี้นะคะก็ต้องใช้ความชำนาญเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆแต่ว่าในส่วนของรายได้นะคะก็อาจจะได้เป็นรายเดือนหรือว่ารายวันนะคะก็ขึ้นอยู่แต่ละโรงงานนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะต่อไปกันบ้างนะคะอันนี้ที่เห็นลักษณะเลยนะคะทั้งบุคคลที่อยู่ในภาพนะคะแน่นอนว่า
ใส่สูทสวยหล่อเลยนะคะ
สวยหล่อกันเลยนะคะแสดงว่าเขาเนี่ยต้องเป็นพนักงานบริษัทนั่นเองนะคะก็มีหน้าที่ทำงานในบริษัทในออฟฟิศต่างๆนั่นเองนะคะทำตามนโยบายของบริษัทเลยนะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะมาที่ประเภทที่3กันแล้วค่ะเด็กๆอันนี้นะคะประเภทที่3ก็คืออาชีพอะไรคะอ่านให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ
โอ้โหอ่านเสียงดังเลยค่ะครูฝ้าย
ใช่ค่ะอาชีพข้าราชการนั่นเองนะคะสำหรับข้าราชการนะคะเป็นอาชีพที่ให้บริการนะคะ ประชาชนนะคะให้ได้รับความสะดวกสบายนะคะเช่นอาจจะเป็นอาชีพตำรวจทหารหมอพยาบาลครูเกษตรตำบลปลัดเป็นต้นนะคะซึ่งได้รับรายได้เนี่ยหรือค่าตอบแทนเนี่ยเป็นเงินเดือนนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีในส่วนของสวัสดิการต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คืออาชีพข้าราชการนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ สำหรับข้าราชการนะคะก็จะมีในส่วนของตำรวจที่เด็กๆทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปกันบ้างค่ะ
ดูจากชุดแล้วนะคะเป็นพี่ทหารแน่นอนค่ะซึ่งเป็นอาชีพที่เด็กๆของเรานั้นใฝ่ฝันนะคะครูฝ้าย
ใช่ค่ะทอทหารอดทนใช่ไหมคะต้องมีความอดทนด้วยนะคะแข็งแรงนะคะเด็กๆหลายๆคนนี่เตรียมพร้อมในการที่จะออกกำลังกายนะคะแล้วก็ฟิตร่างกายของตนเองนะคะให้ความพร้อมสู่การเข้าเป็นทหารใช่ไหมคะบางคนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของอาชีพคุณหมอนั่นเองนะคะนี่ค่ะ หล่อเหลาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ทำหน้าที่การในการรักษานะคะก็ตรวจสุขภาพให้กับประชาชนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะมาที่อาชีพนี้กันบ้างค่ะเด็กๆเด็กๆสังเกตเห็นอยู่เป็นทุกวันเลยนะคะเกือบทุกวันเลยนั่นเองนะคะก็คืออาชีพคุณครูนั่นเองนะคะผู้ให้ความรู้ให้วิชากับเด็กๆนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละค่ะสำหรับอาชีพที่เป็นข้าราชการนะคะเด็กๆจริงๆแล้วสามารถที่จะแบ่งออกเป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งซึ่งเรียกว่าอาชีพรัฐวิสาหกิจนะคะตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของหุ้นส่วนระหว่างเอกชนและก็รัฐบาลนะคะ ซึ่งนะคะก็จะเป็นองค์กรที่รัฐบาลเนี่ยเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ที่ถือหุ้นรายใหญ่นั่นเองนะคะอาจจะมีโครงสร้างนะคะเช่นเดียวกับหน่วยธุรกิจเอกชนนะคะหรือจะมีโครงสร้างอย่างหน่วยงานของราชการนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหากำไรนะคะหรือบริการต่างๆนะคะเช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะการประปานครหลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยบริษัทอสมทจำกัดนะคะสถาบันการบินพลเรือนบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนั่นเองนะคะเหล่านี้เรียกว่าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนั่นเองค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือที่เรียกว่ากฟผ.นั่นเองนะคะบริการเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าต่างๆนะคะ
อาชีพนี้นะคะเครื่องแต่งกายจะต้องรัดกุมนะคะเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าใช่ไหมคะครูฝ้ายถ้าเกิดว่าพลาดไปก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็ต้องมีทักษะต่างๆนั่นเองมีความสามารถด้วยนะคะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องใช้ความสามารถในการปีนป่ายในที่สูงด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ต้องมีความรอบคอบด้วยนะคะเพราะว่ากระแสไฟฟ้าค่อนข้างที่จะเป็นไงคะรุนแรงใช่ไหมคะค่อนข้างที่จะอันตรายต่อชีวิตนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะต่อไปกันบ้างนะคะนี่ก็คือสถาบันการบินพลเรือนนะคะก็มีทั้ง อบรมนะคะแล้วก็ผลิตนักบินต่างๆนะคะทั้ง
ค่ะ
ในระหว่างประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะในประเทศเองหรือต่างประเทศด้วยนะคะก็ผลิตในส่วนของนักบินต่างๆนะคะ
แล้วก็4นะคะเด็กๆคะก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะคะซึ่งอาชีพนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด4ประเภทใช่ไหมคะครูฝ้าย
ค่ะซึ่งอาชีพนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการเพาะปลูกการทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์และก็ประมงนะคะซึ่งก็ตรงกับ4ประเภทนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของอาชีพนี้นะคะก็จะได้แก่ ซึ่งเรียกว่าอาชีพกสิกรรมนะคะเด็กๆกสิกรรมก็คือการทำนาการเพาะปลูกการทำไร่ต่างๆนั่นเองนะคะซึ่งอาชีพนี้ก็เด็กๆเคยสังเกตเห็นนะคะบางครั้งในภูมิภาคหรือในจังหวัดที่เด็กๆอยู่นะคะก็จะมีอาชีพนี้อยู่หลากหลายนั่นเองก็ขึ้นอยู่กับแต่ละภูมิภาคนะคะว่าเหมาะแก่การเพาะปลูกอะไรใช่ไหมคะ
กสิกรรมค่ะ ค่ะ
ถ้าในส่วนของภาคกลางนะคะก็จะมีในส่วนของการทำนา ต่างๆนะคะถ้าเป็นในทางภาคเหนือจะปลูกอะไรบ้างนะคะคุณครูแอร์
ส่วนมากก็จะปลูกข้าวโพดค่ะครูฝ้ายบริเวณหุบเขานะคะจะมีพื้นที่ว่างอยู่ก็สามารถที่จะปลูกข้าวโพดได้แต่ว่าเป็นข้าวโพดที่ใช้เลี้ยงสัตว์นะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับดินของทางแต่ละภูมิภาคด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้ามาทางภาคใต้นะคะก็จะเป็นในส่วนของยางพาราก็จะมีทั้งกาแฟโรบัสต้าต่างๆนะคะปาล์มน้ำมันนะคะก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของภูมิภาคอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และก็นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายเลยใช่ไหมคะในแต่ละภาคที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปกันบ้างค่ะมาที่ การเลี้ยงสัตว์หรือเรียกว่าปศุสัตว์นั่นเองนะคะการเลี้ยงสัตว์ในภาพที่เด็กๆเห็นนะคะเด็กๆสังเกตเห็นเด็กๆบอกว่าเป็นอะไรนะคะวัวนั่นเองนะคะวัวในที่นี้นะคะก็จะเป็นวัวหรือโคนมใช่ไหมคะที่จะผลิตน้ำนมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องมีการเลี้ยงดูหรือว่าเป็นอาชีพปศุสัตว์นั่นเองค่ะ
ต่อไปแล้วนะคะอันนี้ก็คืออาชีพที่อยู่แถวโซนใต้นะคะเด็กๆก็คือการทำประมงใช่ไหมคะ ดูสังเกตเห็นนะคะจะมีแหมีอวนแล้วก็มีปลานะคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นทั้งประมงได้ทั้งน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดใช่ไหมคะเด็กๆก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ
น้ำจืดค่ะ
เอาละค่ะเรามาที่ประเภทที่5กันแล้วนะคะสำหรับประเภทที่5ค่ะเด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูสิคะ
โอ้โหอ่านเสียงดังค่ะก็คืออาชีพงานฝีมือนั่นเองค่ะครูฝ้าย
ค่ะ ถูกต้องค่ะฝีมือแสดงว่าใช้ความประณีตจากฝีมือของเราเองใช่ไหมคะเด็กๆใช้ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการด้วยนะคะสำหรับอาชีพนี้นะคะแน่นอนว่าเป็นอาชีพที่จะต้องปฏิบัติงานโดยใช้ประสบการณ์และความชำนาญของเรานะคะทั้งทักษะเฉพาะด้านเช่นงานศิลปะนะคะงานวาดภาพจิตรกรรมต่างๆนะคะงานหัตถกรรม หัตถกรรมเช่น เย็บปักถักร้อยอะไรแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นงานประติมากรรมสำหรับประติมากรรมก็คืองาน
งานปั้นค่ะ
ปั้นนั่นเองนะคะ นี่ก็คืองานฝีมือนะคะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งนั่นเองค่ะ
อาชีพที่ 6 นะคะก็คืออาชีพอุตสาหกรรมค่ะสำหรับอาชีพนี้นะคะ เป็นอาชีพที่ปฏิบัติงานด้วยกระบวนการนำวัตถุดิบ วัสดุหรือสินค้าบางชนิดมาแปรรูป เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
ถูกต้องค่ะ ต่อไปกันบ้างค่ะ มาที่ประเภทที่ 7 ของเราแล้วค่ะเด็กๆ เป็นอาชีพพาณิชยกรรมนะคะ พาณิชย์ก็คือการค้านั่นเองนะคะสำหรับอาชีพนี้นะคะ แน่นอนว่าเป็นตัวกลางนะคะ ในการจำหน่ายสินค้าขนส่งและบริการต่างๆนะคะ ไปดูตัวอย่างอาชีพกันเลยค่ะ ได้แก่ โลจิสติกนั่นเองนะคะสำหรับอาชีพนี้นะคะ
โลจิสติก
แน่นอนว่าเป็นการคัดสินค้าเลือกสินค้าใช่ไหมคะและก็เป็นการกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคด้วยนะคะ โดยวิธีการอาจจะเป็นขนส่งนั่นเองนะคะค่ะตอนนี้นะคะเด็กๆเราก็ได้เรียนรู้อาชีพทั้ง 7 ประเภทไปแล้วนะคะ เด็กๆ ตอนนี้เด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วยืดตัวให้ตรงค่ะ พร้อมแล้วนำมือทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ นำมือทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะปรบมือ5ครั้งค่ะเริ่มค่ะ
1 2 3 4 5
นะคะพร้อมหรือยังคะอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะครูฝ้าย
ค่ะ
เด็กๆพร้อมนะคะ ปรบมือพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 โอ้โห
พร้อมกันแล้วค่ะเยี่ยมมากๆเลยนะคะเอาละค่ะเราไปสู่ขั้นปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้กันเลยนะคะสำหรับนักเรียนนะคะให้นักเรียนนั้นทำใบงานที่1เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาชีพนะคะพร้อมทั้งสวมใส่ชุดอาชีพต่างๆนะคะที่ตนเองได้เตรียมมานั่นเองนะคะที่ตนเองชื่นชอบนั่นเองค่ะและในส่วนของบทบาทของครูปลายทางนะคะก็ต้องขอความอนุเคราะห์คุณครูค่ะในการแจกใบงานที่1เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาชีพนะคะพร้อมทั้งควบคุมและให้คำปรึกษาแก่นักเรียนขณะทำใบงานและสวมใส่ชุดอาชีพนั่นเองค่ะ
สุดยอด
สำหรับในส่วนของหน้าตาใบงานนะคะก็จะให้เด็กๆนั้นนะคะออกแบบแผนผังความคิดพร้อมตกแต่งให้สวยงามนะคะโดยในส่วนของหัวข้อเรานะคะเราก็จะมีในส่วนของหัวข้อหลักมานะคะก็คืออาชีพนะคะตามด้วยหัวข้อรองเป็นความหมายของอาชีพประเภทของอาชีพนะคะหลังจากนั้นค่ะเด็กๆสามารถที่จะ แตกแผนผังออกไปนะคะก็คือหัวข้อของชื่ออาชีพก็ได้นะคะหรือใครได้เยอะกว่านั้นก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองค่ะเอาเลยค่ะตอนนี้เด็กๆพร้อมที่จะทำใบงานแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมที่จะทำใบงานแล้วนะคะให้เด็กๆนั้นไปทำใบงานได้เลยค่ะแต่เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะคะและนำไปส่งกับครูที่อยู่ปลายทางด้วยนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วค่ะ เรามาช่วยกันสรุปบทเรียนในวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสรุปบทเรียนในวันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานอาชีพนั่นเองนะคะซึ่งอาชีพนะคะก็เป็นการทำกิจกรรมนะคะหรือการทำงานอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะที่ก่อให้เกิดผลผลิตและรายได้โดยไม่ผิดศีลธรรมหรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นและเป็นที่ยอมรับของสังคมอาชีพสามารถแบ่งได้ตามลักษณะของการประกอบอาชีพนะคะ ซึ่งในครั้งต่อไปค่ะบทเรียนของเรานะคะก็จะเป็นอาชีพที่ตนสนใจนั่นเองค่ะ